สวัสดีครับท่านผู้ชม ผมนายแพทย์มานิต วัชชัยนันท์ ประเด็นที่ผมจะเรียนให้ท่านได้รับทราบในวันนี้ก็คือ ท่าน จะส่งเสริมระบบภูมิคุ้มกันของท่าน เพื่อต่อต้านโรคโควิด -19 ได้อย่างไร ท่านผู้ชมครับ ณ ปัจจุบันนี้ ศูนย์ควบคุมและป้องกันโรคในสหรัฐอเมริกา เขาไม่รับรองว่ามียาหรืออาหารเสริมใดๆที่สามารถนำมาใช้ในการรักษาหรือป้องกันโรคโควิด -19 นะครับ แต่ เรามีกรรมวิธีนะครับ ที่สามารถทำให้ระบบภูมิคุ้มกันของเราแข็งแกร่งขึ้น และสามารถที่จะป้องกันไม่ให้เกิดโรคโควิด -19 ได้ ในขณะเดียวกัน ท่านจะต้องรักษามาตรการป้องกันไม่ให้ตัวท่านเองติดเชื้อดังกล่าวได้ ประการที่ 1 ท่านต้องล้างมือให้สะอาดอยู่เสมอ และก็อย่าใช้มือของท่านสัมผัสใบหน้าของท่าน ต้องสวมใส่หน้ากากอนามัยในทุกครั้งที่ท่านออกนอกบ้าน ประการที่ 3 รักษาระยะห่าง เมื่อท่านออกสู่สังคม กรรมวิธีในการส่งเสริมระบบภูมิคุ้มกันของท่านให้แข็งแกร่งขึ้นก็คือ รับประทานอาหารที่ดีมีคุณค่าทางสารอาหาร หลีกเลี่ยงจากอาหารที่ไร้คุณค่าเช่นอาหารปรุงสำเร็จทั้งหลาย ซึ่งหมายความว่าท่านจะต้องรับประทานอาหารที่ ครบทุกหมู่เหล่า ซึ่งท่านสามารถกระทำได้โดยการรับประทานผักและผลไม้นานาชนิด ธัญพืชเต็มเม็ดเนื้อปลา เนื้อไก่หลีกเลี่ยงจากอาหารที่เป็นมันๆทั้งหลาย ประการที่ 2 ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอทุกวันตามสไตล์แอโรบิก โดยออกกำลังกายในระดับพอประมาณวันละ 30 นาที ร่วมกับการออกกำลังกายต่อต้านแรงเสียดทานเช่นวิดพื้นและหรือยกน้ำหนัก ประการถัดไป นอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอกับความต้องการคืนละ 7-8 ชั่วโมง ประการที่ 4 อย่าให้น้ำหนักเกิน ท่านควรให้ดัชนีมวลกายของท่านอยู่ระหว่าง 18.9 ถึง 25 สำหรับผู้ใหญ่นะ ประการที่ 5 อย่าให้มีความเครียดเป็นอัน ประการที่ 6 ทัศนคติด้านบวกเนี่ยจะทำให้ระบบภูมิคุ้มกันของท่านแข็งแกร่งขึ้น ประการที่ 7 อย่าสูบบุหรี่ การสูบบุหรี่นี่ทำให้ระบบภูมิคุ้มกันอ่อนแอ และประการสุดท้ายอย่าดื่มมากไปนะครับให้ดื่มในระดับพอประมาณ นั่นคือแนวทางนะครับ ที่ท่านสามารถกระทำ เพื่อทำให้ระบบภูมิคุ้มกันของท่านแข็งแกร่งขึ้น ท่านผู้ชมครับ สำหรับวันนี้ผมขอยุติลงแต่เพียงแค่นี้ สวัสดีครับ